ตื่นเต้นจังไม่เคยกินเมนูนี้เลยอ่ะ แบบเห็ดเห็ดเฟิงกินไส้กบนี่อุ้ยมันมากพาดมองโบ
อืม ใส่น้ำปลาด้วย มันปลู
อืมมันปูเหรอ <laughs> มันปู
มันปู
อืมเหมือนมันยิ้มเลย
แม่น
เอ้ยเหมือนเห็ดเฟิงยิ้มเลยนะคะ เป็นหน้าแบบนี้ <laughs> ก็คือยิ้มเลยเหรอตอนนั้นเนาะ
คืออะไร
มากซ้ำๆโอ้นะคะถ้าเรานิ้วมือเขาเราหมดเลย
ใหญ่เด้อ
ไง
เป็นพันธุ์ใหญ่ น่าจะเป็นพันธุ์ใหญ่
อืมไอเซนคือจัง อืม ขามันสั้น
โหดร้าย
ตึก
มันเป็นอาหารของเราไม่ต้องคิดอะไรมาก
มันเป็นวัฏจักรเนาะ
วัฏจักรของชีวิต คิดดูเอาว่าเห็ดดอกเห็ดใหญ่ขนาดไหนซองไม้น่ะ เต็ม
เต็ม
สุกแล้ว
อืม หอมขนาดเนาะสุกแล้วค่ะนี่
นะ สุกแล้ว
นี่จ้า
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สวัสดีพี่น้องทุกคนคนเออ เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะ วันนี้นะคะ น้องซุนพามาอยู่ที่ครัวนะคะ ที่โคกหนองนาของเราเองค่ะ วันนี้นะคะ คุณนานันนี่จะมานำเสนอเมนู
ตำกบใส่เห็ดเฟือง
เออตำกบใส่เห็ดเฟิงหรือว่าเห็ดฟางของเราแล้วก็เราจะจี่กระปูด้วยเนาะนันเนาะอืม
แม่นแม่นกับปูที่เขาตักได้น่ะล่ะ
กระปูที่เราไปสวนนะคะใครที่ยังไม่ดูคลิปที่เราไปสวนกระปูนะคะ ต้องย้อนกลับไปดูแล้วนะคะ ก็เมนูของเราก็คือจะเอ่อปิ้งกบแล้วก็ตำเห็ดเฟิงใส่น้ำกันบอนันโอ้ใส่ด้วยกันเนาะเดี๋ยวพาไปดูวิธีการทำแต่กบนี่ไม่ใช่กบเลี้ยงเนาะกบคราวนี้
แม่นแม่น แม่นกบนา
เป็นกบนาอยู่นะคะกบ
กบนา
อยู่นี่อ๋ออยู่นี่ใช่ไหมคะ เป็นกบนาได้จักตัวนี่
ประมาณ
สี่ตัว
โอ้ยหลายตัวอยู่แล้วน้องนุ่นเลย
บอก โอ้มันตัวน้อยนะ
เดี๋ยวหนึ่งสองสามเดี๋ยวหกเจ็ดตัวนี่
โอ้ย
หกเจ็ดตัว
หกเจ็ดตัวนะคะนี่นะคะโอ้ยน่ากลัวนะคะ เก็บก่อน <laughs> แต่ว่ากินอยู่นะคะ ก็จะเอากบไปปิ้งกันบ่
แม่น
ปิ้งเห็ดก็ปิ้งเหมือนกันเนาะ
เนี่ยเนี่ยเฮากับล่างเฮ็ด เฮ็ดนี่ก็ล่างแล้วก็ปิ้ง
เห็ดก็ล้างนะคะ แล้วก็ปิ้งกัน แล้วก็จี้กระปูเนาะวันนี้เมนูเราอุ้ยน่าสนใจนะคะ ผู้ใดมากินนี่ต้องรอติดตามเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูวิธีการทำเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลย
หมดยาง
เอาก็คือเอาตีนมันไว้แบบว่าไป
ตีมันไว้เอาไปใส่ไว้คือเก่า
อ๋อไปใส่ไว้
อืม โอ้ยตัวนี้
อืมดอกบานๆนี่มันสิ
ดอกบาน
เหมาะเลยได้ล่ะเหมาะสำหรับเฮาอัน
ที่เห็ดเชื้อ
อ่าแล้วก็ไอ เฮาปิ้ง
อืม
พร้อมที่จะไปตำ
อ๋อ ไปปิ้งก่อนอันบอก
ปิ้ง
ปิ้งก่อน
ค่ะบัดนี้
ก่อน
ไปล้างก่อน
ล้างเนาะ
ล้างก่อนแล้วก็ผ่า
ล้างกี่น้ำเนี่ยนะนั่น
ล้างสองน้ำมันบ่แม่นเฮ็ดดินน่ะนะมัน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 อยู่กับเฟืองมันเลยไม่สกปรกเขาก็ล้างแค่สองน้ำเอา
อืม
นี่
ถ้าเกิดเย็นน้ำดินนะคือต้องล้างแบบจืดๆเลยหมอได้ใส่อย่างบ่ได้น้ำล้าง
เออ แล้วเฮ็ดนี่ ใส่เกลือ
อ๋อ ใส่เกลือเนาะ
ใส่เกลือเพราะว่าอาศัยว่าน้ำไอ้อันนี้นะขี้ดินนี่ให้มันออกง่ายมันหลุดเร็ว
อ๋อ
ที่มันดอกใหญ่เขาต้องผ่าแล้วมันจะสุกง่ายมันจะแห้งเร็วนี่
แต่หอมแท้เนาะเห็ดอันนี้นะเวลาจี่
แม่น โอ้แซ่บแต่เด้อ
มันตัวมันเท่าเลยสักก็อร่อยเหมือนกันบ่
เออแซ่บคือกันแห่งแห่งแห่งเห็ดง่าย
อ๋อ อืม
ได้หลายเด้อนี่ ตำใส่เห็ดใส่กบแล้วก็ โอ้ได้ถ้วยใหญ่เด้อนี่
อืม
อืม
ถ้าเห็ดฟาเห็ดเฟืองจะมีขายจากบาทนี้นะนั่น
นี่บ่
ใช่จานนี้นี่
ได้อยู่ประมาณสามสิบบาท
อ๋อ หกเจ็ดดอกนี่เนาะ
แม่นแต่แต่มันดอกมันใหญ่เด้ก็เฮ็ดเป็นมีนี่
เขาปิ้งนี่ไม้ละสาวได้ต่ำแม่นบ่ฮึเคยซื้อในคลองถม
แม่น ถ้าปิ้งสุกแล้วนั่น ก็ถึกไม้ละซาว
อืม นี่ ตำเห็ดเฟืองนี่ขั้นต่ำมีสี่สิบบาทได้ถ้าเกิดเราไปซื้อที่จะให้เขาที่เขาย่างด้วยแล้วก็อันนั้นไปด้วย
แม่น
แล้วเขาก็ซีใส่อันมะเขือพร้อมแต่เราไม่ได้ใส่เนาะตำเห็ดอย่างเดียว
ดอก บ่เราจะใส่กบ
อ๋อใส่กบกับเห็ดอย่างเดียวเนาะแล้วก็เครื่องหอมบ่ด้านนั้น
ใช่ อาหาร เครื่องหอมพริกกระเทียม
โอ้จี้บ่พริกกระเทียม
จี่ซุอย่างให้มันหอม
โอ้จี้สุอย่างเลยให้มันหอมเนาะ ไงอีดี
ง่ายอีหลี
มาก ซ้ำๆโอ้นะคะถ้าเรานิ้วมือของเรานูนเลย
ง่ายเด้อ
ไง
เป็นพันธุ์ใหญ่น่าจะเป็นพันธุ์ใหญ่
อืม เหมือนมันยิ้มเลย
แม่น
เอ้ยเหมือนเน็ตเวิงยิ้มเลยนะคะ เป็นหน้าแบบนี้ <laughs> ก็คือยิ้มเลยเหรอตอนนั้นเนาะ
คืออะไรนะ
เออคืออยู่ เออนะคะเหมือนยิ้มให้เลยนะคะ จะโดนจีแล้วนะคะ ไม่ต้องยิ้มนะคะ
โว้ยตลาดไป
อืมหมักพริก เผ็ด
เยี่ยม
เอาเครื่องมาก่อน
หอมกระเทียมเนาะหอมแดง
แม่นหอมแดง
ค่าให้ไปซื้อได้
อืมมักพริกนี่ก็คือเก็บจากโคกเฮาเป็นบ่นั่น
แม่น
อยู่ตรงเลยค่ะต้นพริก
ต้นแก้วมังกร
อ๋อที่น้องเคยไปว่าพริกชี้ฟ้ามันแม่นบ่หรือบ่แม่นอ๋อ
แม่นต้นนั่นละต้นนั่นละ
อ๋อก็คือพริกชี้ฟ้าเห็นมันหันดากขึ้นเทิงๆเนาะเขาเลยเรียกว่าพริกชี้ฟ้าแม่นบ่ที่มา
แม่น
<laughs> น่าจะแม่นนะ
เผาพริกมันจะได้หอม
อืม
เราเอาพริก นี่พริกสดนี่
เพราะ ถ่านกับแก๊สกับมันบ่คือกันแน่เนอนกลิ่นมันนี่เตาถ่านนี่หอมให้ได้เขาว่า
บ่คือกัน กลิ่นมันสิบ่ เราถามสิหอม
ไฟแบบนี้นี่แรงเกินไปเนาะต้องคีบออกบ่นั่นนั่น
แรงเกินไปไฟนะเฮากันคีบออก
อุปกรณ์
ก่อน
อ๋อนี่เป็นเทคนิคนึงเลยบ่
แม่นแม่นแม่นเอาขี้เถ้านี่โห้ยนี่
อ๋อ
คิดดูดูด้วยนะมันไหมด้วย
เถ้าไม่ต้องเอาถ่านออก เอาเอาขี้เถ้านะโห้ย
อืม คือปิ้งเห็ดก่อนเนาะจังปิ้งซุ่มกระเทียมกับอัน
แม่น แม่นปิ้งเห็ดก่อน
อืมใส่สำนีกับเต็มแล้วเนาะ
อืม เห็ดดอกไง คิดดูเอาว่าเห็ดดอกเห็ดใหญ่ขนาดไหนซองไม้น่ะเต็ม
เต็ม
แซ่บเถอะเด้ออาหารพื้นบ้านเฮานี่เฮาก็คอย พลิกไปพลิกมาอย่ามันไหม้ก่อนสุก
มันสุกเร็วอยู่แมันบ่เนาะ
แม่น อันนี้คือ
นี
รอ่ต่อไปจาก
กบโบนะคะกบนาด้วยเนาะ
กบนากบนาได้นี่
มีวิธีการดูยังไงนะนันว่าเป็นกบนา
ค้างมันสิลายนี่ค้างตัวนี้นะ
ง่ายท้องมันขึ้นง่ายท้อง
นี่
อ๋อ
มันขึ้น
นี่ ตัวนี้นะ
ดูคางมัน
ดูคางมันแล้วขามันจะยาวกบนานะ
โอ้โห อ๋อ
นี่
อืม อืมแต่ว่ากบเลี้ยงน้องนุ่นยังไม่ได้เอามาให้ดูสักคลิปเนาะแต่ว่า
กบเลี้ยงมันจะเป็นปากมันจะออกสีชมพูตรงนี้ตรงนี้มันนะ
อ๋อ อืมค่ะ
ปากมันนะมันจะเป็นสีชมพู
อ๋อนี่
กบเลี้ยงนะแล้วตรงตรง
ผักโรยมันจะแซ่บนะ
ตรงเนื้อมันตรงตรงนี้นะมันจะมีจะมีไขไขไขมัน
อ๋อนึกว่ากระดูกสันหลังของมัน
ตรงนี้นะ แม่นไขมันแบบว่าเป็นเป็นเปียงมันนะนะแต่กบกบเลี้ยงไง
ไขมัน อ๋อ
แต่กบน้านี่มันมีหยังมีแต่แค่ธรรมดา
อืม
ถ้าสังเกตดูถ้าเขาไปซื้อเขานี่เขาฮู้เลยว่ากบเลี้ยงกับกบนาน่ะไม่เหมือนกันต่างกันเขาสิโต๊ะเขาบ่ได้เลย
อ๋อ อืม
สำหรับพี่นันนันนันฮู้นะ
<laughs> อ๋อ
ฮู้ฮู้แต่คนอื่นไม่รู้แต่บอกวิธีว่า
วิธีการดู
มันจะมีวิธีการดูขามันจะยาวนี่เห็นไหม
อืมราคาก็ต่างกันเนาะกบนากับกบเลี้ยงนี่
ขาก็ต่างกันนี่ นี่
โบเนี่ยค่ะอืม
มันใหญ่แล้วเด้อตอนที่เราไป โซนนะนี่แหละ
อืม โอ้ที่เฮาริดรุดรอดจากการที่เฮาซ่อนมือนั่นนะก็คือมาโตเป็นตอนนี้แล้ว
จ้าจ้า หลายหลายนี่ แล้วก็มาสับก่อนเฮ็ดนี่นะ
อ๋อมันใหญ่เนาะถ้าเป็นอันน้อยเนี่ยคือ
เออให้ไอ้พวกเออมันสิตำมันสิมันสิเป็นเส้นเขามาซับก่อนซับสีเคียงซับซับซับเราค่อยลงคลุก
อืม มีเซนคือจัง นี่ ขามันสั่น
โหดร้าย
ตึก
มันเป็นอาหารของเราไม่ต้องคิดอะไรมาก
มันเป็นวัฏจักรเนาะ
วัฏจักรของชีวิต
นี่
ตัวนี้สุกแล้ว
สุกแล้ว โอ้ต้องสุกประมาณนี้เลยบอกคะอืมถ้าอีกอีกหน่อยนึงก็คือไหม้เนาะ <laughs> ต้องเราต้องไม่ไหม้เด้อืม
ประมาณนี้แหละประมาณนี้ ไม่เลย แม่น
อืม อืม หอมมากเลยนะคะ
หอมนะ
เห็ดอันอื่นหอมคือแบบนี้บอกหรือว่าก็หอมเหมือนกัน
หอมหอมเห็ดไข่ยังหอม
อ๋อ อืม
อืมหอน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  ถ้าออแล้วเราก็เอาตัวใหม่ใส่
<laughs> เออแม่น
เพราะว่ายังไม่หมดได้
แต่ใส่ได้แค่สองอันก็เต็มแล้วเนาะมันดอกใหญ่เด้
อืม นี่นี่
อืมเนี่ยค่ะ นี่
อ่าแบบนี้อ่ะ
ใส่ด้วยกันในบะหอมกับกระเทียมหรือว่าเอาแต่เห็ดก่อน
น้ำลังดีกว่าน้ำลังดีกว่า
นี่นะคะ ปิ้งใช้เวลาปิ้งประมาณสิบนาทีคุณเนาะ
สิบห้านาที
ประมาณสิบห้าเลยนะคะนี่
อืม
นะคะคนปิ้งของเรานะคะก็คือคุณชาติเองเนาะนี่ ก็คือกระเทียม
ปิ้งหอมกระเทียมพริก
หอมแดงแล้วก็พริกพริกกับยุโสนเนาะนี่
แม่น ของเรา
นี่ค่ะปิ้งไว้ซ้ำกันมาจากนาทีอันนี้นะนะคะ
ประมาณห้านาทีปิ้งบ่โดนได้ปิ้งพอมันหอมอะนะ
ปิ้งอันนี้แล้วก็คือกบต่อ
ต่อปิ้งกบ
อ๋อปิ้งผาขีปิ้งเสร็จแล้วโอ้
สุกแล้ว
สุกแล้วเนาะ หอมขนาด อืมกบทั้งหมดหกตัวเนาะนี่ ปิ้งแล้วค่ะไปปิ้งกบต่ออืมเบิ่งคนนะ อันนี้ก็ต้องปิ้งไฟอ่อนๆคือกันบ่นะจ๊ะ
ปิ้งไฟอ่อนๆค่อยๆปิ้งไปเดี๋ยวมันสิไหม้ก่อนสุกนะ
อืม
เราต้องใจเย็นนะ
อืม
<laughs> แต่
ประมาณสิบยี่สิบนาทีคุณบอกปิ้งกบ
หู้สามสิบพุ่นละ
อืม
สามสิบนาทีพุ่นละเพราะว่าเรา เราสิปิ้งไฟอ่อนๆแล้วก็พลิกไปพลิกมาเราย้ำมันไหม้ก่อนสุกนะ
เพื่อปิ้ง อืมนี่เขาขายหกตัวนี้จักบาทนี่ค่ะ
อืม <laughs> อ่ากบนานี่ ป้าห้าสิบบาทนี่ซื้อได้เด้อเนี่ยหัดปิ้งสุกแล้วนะ
อืม อืม
<laughs> สุกแล้ว
อืม หอมขนาดเนาะสุกแล้วค่ะนี่
นะ สุกแล้ว
นี่ นี่ สีกลมกลืนกันเลยเนาะแต่คนอาจจะมองไม่เห็นนะพี่ทางนี้
<laughs>
นี่ โอ้นี่ค่ะ
ตรงทางนี้
อืม
เนาะ
หอมขนาดนี้
มาด้วยกัน
ทำอะไรต่อทีนี้นะคะปิ้งเสร็จแล้ว
กะเฮากะมาซับซับซับแล้วกะเอาลงครกแล้วก็ตำน้ำกันละ ไงท้องบ่
อืม อ๋อ
งัดเข้าไป เออพอ
สามตัว โอ้ยโอ้เดี๋ยวก่อนก่อนไป ว่าเลยต้องหาไม้หนีบไว้
มันแห้งเนาะ
เอาให้เราทำละ
อืม
เออ เออ ไว้ให้กะมันถึงไฟมันจะหรอมากะเท้าดินแล้วนะ
เนาะ
ตัวใหญ่แท้เนาะ
นี่ นี่นี่
เหลืองเลย
เหลืองส้มส้มแล้วนะคะก็คือใกล้จะสุกแล้วเนาะ
ไก่สุกละ นี่ ตัวใหญ่เนาะ <laughs>
<laughs> ตัวใหญ่ขนาด เพื่อมากินกามมันเนาะคือจะ
พริกเนาะ นะ พริกเทื่อหนึ่งอ่ะ เพื่อความชัวร์
แต่ยัง
โอ้นักเนาะ
ผงโน นี่ค่ะเมนูของเราเสร็จแล้วนะคะวันนี้น้องสีนุ่นนี่บไดมาคนเดียวค่ะวันนี้น้องมากับพี่จอยค่ะแล้วก็มากับน้องเวฟด้วยแล้วก็มากับน้องเวียนะคะต้นคลิปเนี่ยอาจจะเห็นแปลงนุ่นมากับคุณนานันนะคะคุณนานันได้โชว์ฝีมือเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้เมนูของเราเสร็จสับนี่ก็คือตำเห็ดเฟืองใส่กบนะคะก็หรือว่าตำกบใส่เห็ดเฟือง <laughs> ก็ได้คือกันเนาะแล้วก็มีกระปูพร้อมที่เราอ่ะเคยเอ่อไปจับหรือว่าไปโซนกับคุณนานันนะคะมานี่ดูกล้ามใหญ่มากก็คือปูหน้าบอกแมนปูได้ซักก็คือปูหน้านะคะเดียวกันเนาะนี่เวียไหนโชว์ เอฟ ซี ที่แบบกล้ามใหญ่ขนาดไหนโอ้โหนะคะใหญ่มากนะคะส่วนกบนี่กับบอแมนกบเลี้ยงนะคะกบหน้าเหมือนกันนะพี่จอยโอเคน่าจะเริ่มหิวกันแล้วนะคะเห็นวิดวิดเนาะมาเริ่มชิมกันเลย โอเค มาชิมกันเลยเนาะโอ๊ยตื่นเต้นจังไม่เคยกินเมนูนี้เลยอ่ะแบบเห็ดเห็ดเฟืองกินไส้กบเออแล้ววันนี้
เห็ดเฟืองตัวเอง
เออเห็ดเฟืองตัวเองพร้อมแล้วก็แบบ
กบก็เอาหน้าเจ้าของ
กบทั้ง กบทั้งทั้งหนังมันพร้อมนะ ไม่เคยกินแต่ว่าเราก็ไม่เห็นเลยนะว่าหนังมันแบบยังไงเพราะว่ามันก็แบบสีค่าเข้ากันนะสิเนาะก็ไม่ได้น่ากลัวนะคะอุ้ยเดี๋ยวเราชิมเลย
เออ เวียกินเลย เว็บกินเลยอ่ะชิม
นี่นี่นี่
อาชิม
อืมอืมเห็ดเฮา
อืม
เยี่ยมเลย
ครับ
อืมต้องมีแตงกับเขามีผักกับพร้อมเหมือนเดิมนะคะ มีดินฟ้าด้วยนะคะ มาจาก เอ่อที่บ้านน้องสีนุ่นเองเนาะมาจากหลังบ้าน อืมอืม
อืม
นี่แต่ว่ากระปูเนาะถ้ากินถ้าโอ้ก็ จีใหม่ๆเลยค่ะดู ดูกล้าม
ร้อน
อืมกว่าสิจับได้เนี่ยนะต้องใส่จังหวะผลึกนะคะ ผู้ใดยังไม่ได้เบิ่งคลิปในการจับกระปูหรือว่าโซนกระปูอยู่ในสานีต้องย้อนกลับไปดู แล้วก็ใครยังไม่ดูคลิปหาเก็บเห็ดเฟืองของเราก็ต้องย้อนกลับไปดูแล้วนะคะ นี่เราต้องแกะอันนี้เนาะพี่จอยเนาะ
อือฮึ
นี่เห็นแบบว่าเคยแกะให้แบบดีเจภูมิ
นี่น้องเวียกินกล้ามมาแล้ว
กินแล้วเนาะพี่จอยเนาะ
<laughs> แต่มันไม่ได้โตใหญ่ขนาดนี้ตอนนั้นอะ
วันนี้เราเออเดี๋ยวเราแกะกินเองนะคะ เอาแกะจากไหนล่ะ เอาเอาวันนี้ โอ้ยนะคะ
แกะได้ยัง
นี่ต้อง
ต้องหน้าอกมันออกก่อน
ต้องเอาตรงนี้ใช่ไหม
นี่นี่
ต้องทางนี้อันนี้ไงโอ้นะคะ
อืม อืม
นี่อุ้ยมันมากพาดมอง
ใส่น้ำปลาด้วย
มีน้ำปลาด้วย
มันปู
นี่ใช่ต้องใส่น้ำปลาด้วย บางคนก็ใส่เกลือใช่ไหมเบบใส่อะไรใส่น้ำปลาใช่ไหมครับ
อ่ะน้ำปลาใส่
ใส่น้ำปลา
นี่
อ่ะ
เกลือก็ได้
อ่า
เอาข้าวใส่
เบียร์กินยังโอ้เบียร์
ไม่ต้องทำเองทำเองก็ได้
เบียร์กินกล้ามไปแล้วนะคะนี่นี่นี่พาดจำให้
เอาเว็บจะทำเองเอา
เอฟ ซี ได้เบิ่งก่อนว่า
เอาตัวเล็กๆนี่นะ
มันของมันนี่ขนาดเลยนี่ค่ะโบ
มันปู
อืมมันปูเหรอ มันปู
มันปู
อืมมันจริงๆหันหันลิ้นนะไม่ใช่ไม่ชอบหันลิ้นนะ
หันลิ้นเหรอ
มันปู
ใช่ มันปูครับ
อืม
เบิงอุ้ยอร่อยมากเลยเลยตรงนี้นะพี่จอย
นี่ มันน่ะนะจำ
มันแซ่บหลายจนจำ
จำจำ เวียกินแกแต่กัดอันนั้นมัน
มีอยู่เนี่ย เป็นไง
แซ่บ
มันมันเนาะกระปูจี้กระปูเนาะน้ำไหน้ำหนาเขานะอืมไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ไม่ค่อยได้กินมันเยอะนะคะมื้อนี้จะกินแบบนี้ ยุบเอาเลย
อันนี้ก็อร่อย อันนี้มัน
อืม อืมมันมาก
อร่อยไหมเวีย
เวียเนี่ย อร่อยครับ กินกล้ามมันแซ่บกว่าสันเนี้ย
อ่ะแม่นี่
กระดองมันกินไหมตัวมันดิเขาเอิญมาอย่าง
อันนี้ก็แซ่บเด้ ตัวมัน มันแท้ได้นี่
ตัวมัน
ตัว
แต่กระปูนี้ได้หลายเมนูเนาะครั้งก่อนแล้วครับอูกระปูเนาะถ้าใครยังไม่ได้ดูหน่อยต้องย้อนกลับไปดูแล้วค่ะวันนี้เราก็เลยมา จี่ดีกว่า แต่ว่ากล้ามมันนี่ก็ต้องใช้ความแข็งแรงของฟัน
ของฟัน
ในการ หรือบางคนก็ใช้ค้อนหรืออะไรนะน้องเบียร์กินยังไง ใช้ฟันกันเลยบอก
ฟันแล้วน้องเวีย ฟันกับ
อุ้ยเราก็ต้องเสี่ยงดูเนาะ <laughs> ว่าจะ
จะแย่
แควสรุปว่าแควหักก็คือต้องรู้จบคลิปนี้ได้ไปหาหมอฟันนะ <laughs> ได้อยู่นะ น่าจะได้อยู่ดูกล้ามโตมากนะคะ อ่ะมากันนะ
หักออก
โอ้ย
อืม
ฟันดีจะตายนะคะ อืม ขออ้าง เอฟ ซี นิดนึงพาดเบียร์ไม่ทันได้อ้างเลยใช่ไหม หมดแล้ว <laughs> น้องเบียร์
กินหมดแล้ว
ยังไม่ทันได้อ้างเลย หมดแล้ว อืม
โอ้ยแซ่บแซ่บ
อร่อยมากเลย มากินอยู่ท่ามกลางบรรยากาศเอ่อโคกของเฮาเนาะ
เมนูบ้านๆ
ตอนแรกว่าจะไปแบบกินตรงแบบให้ข้างหลัง background เป็นทุ่งนาอะไรอย่างนี้ได้ แต่ว่าฝนตกนะคะ
ตกอีกแล้ว
ฝนตกร้านเฮาอีกแล้วเนาะ
น้องนนท์พาฝนมาด้วย
นี่ โอ้ นะคะ เดี๋ยวอ้าง เอฟ ซี แป๊บหนึ่ง
เอ้ยนะมักกินกระดูกกบ
อืม บอกมันแซ่บอ่ะ
แม่กระดูกใหญ่ๆไหม
มันเคยกินแต่กระดูกซุปแบบกระดูกหมูกระดูกอะไร อืม
กระดูกขากบอร่อย
แซ่บอ่ะ เออ ปูนานี่เนาะ ก็ผัดผงกะหรี่ก็น่าจะอร่อยเนาะพี่จอยเนาะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
เมนูหน้าเนาะ
เมนูต่อไป
โอ้กินกระปูแซ่บหลายเขาลืม <laughs> ลืมอันนี้เราบอกเอ้า
ปนกบเอ้ย กบ
เราลืมเรียก เอฟ ซี ได้นี่ เอ้า
อื
<laughs> มากินด้วยกันนะคะ
ม
นี่หลายคนนี่อาจจะมักกินได้เนาะเมนูซุปนี้เนาะกบ เห็ดเฟืองหรือว่ากระปูนี่ น่าจะของชอบใครหลายคนเลยนะคะ เนี่ย อร่อยค่ะ อืม
อืม
เวียกินไหมหมักลิ้นปลาเนี่ย กินเป็นไหม
กินดูสิเวีย
เฮ้ยชิมดูแล้วชิมชิม
ชิมดู
ชิมให้พี่ดูหน่อยเร็ว
ดูสิมันจะเป็นรสชาติ
อืม
ยังไง
พี่เบียวแล้ว
ต้องลองต้องลอง
อ้าวไม่แล้วแต่ <laughs> มันมันขมนะพี่นุ่นขอเตือนก่อน
กินเลย
พี่จอยว่ากินเลยพี่จอยว่าอันเล็ก
หวานเป็นลมขมเป็นยา
ๆเออเออใช่ใช่ทำแบบนั้นแหละอ่ะนะคะ เราจะดู react ของน้องเวียว่าจะเป็นโป้นะคะ อ่า
เป็นไง
เป็นไงครับ อ่ะนะคะให้น้องเคี้ยวก่อนเนาะอะไรอย่าเพิ่งกดดันน้องเนี่ยเป็นไงเวียอ่านะคะเดี๋ยวให้น้องเคี้ยวก่อน เรานี่กดดันน้องแล้วหนึ่งนะคะ เราเนี้ยอืมอืนยังถ้าเป็นมาทำอืนยัง <laughs> เคยได้ยินว่าอืนยังวะ <laughs> อืนมันจะบอกเขาอืนแปลว่าเผลออืนหรือยังนะคะ อืม
กลืน
อืมเป็นไงเวียดูหน้าตา <laughs> น้องเบฟกินได้ไหมขมเหมือนกันใช่ไหม
ขม <laughs> แกงน้องแล้วหนึ่ง
โอ้เบฟก็ไม่ค่อยกินขมเนาะน้องนุ้ยกินก็ยังขมมาสั่นเนาะ
แต่จะผัดมาก
อ๋อใจมากกินขมขม อุ๊ยอันนี้อร่อย <laughs> กินจนกระดองมัน <laughs> สิหมดละ จี้ฮ้อนๆเนาะที่เขาเอาแต่กระดองมันแล้วก็จี้ใส่ไฟเนาะจอยเนาะ อันนั้นเลย
ฮ้อนๆเอาข้าวจ้ำ
อืม เอฟ ซี คือจะหิวข้าวน้ำเฮาแล้วเนาะแต่ว่าปูนาก็หาซื้อยากเลยเดี๋ยวนี้เนาะใช่ไหมคะ
อันนี้เราบ่ได้ซื้ออะ
ถ้าเขาขายเขาขายนั่นเลยจอยเขาขายเป็นแล้วเลย
น่าจะตัวละห้าบาทหกบาทเฮ้ยมันตัวใหญ่
เดาเอาเนาะเราไม่แน่ใจว่าตลาดกระปูตอนนี้เท่าไหร่
เพราะส่วนอืมเพราะส่วนมากเราก็มีแต่เออน่าจะสิบ
ตัวละสิบ ตลาดตัวละ
อืมน่าจะประมาณเท่านี้เนาะ
ตัวละสิบ
น้องเว็บว่าตัวละน่าจะสิบเพราะมันตัว
อืม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก
ใหญ่
ใช่แต่เราไม่ต้องซื้อเนาะอยู่โคของเรามีครบนะคะ ปูปลากบ อะไรอีก
เห็ดเฟือง
เห็ดฟางเห็ดฟาง
เหลือกุ้งเนาะเหลือกุ้ง <laughs> เลี้ยงกุ้งดีไหม กุ้งทิพย์กุ้งเลยเราเลี้ยงแบบกุ้งล็อบสเตอร์เลยอะไรอย่างเงี้ยดีไหมเบียร์ <laughs> เลี้ยงอยู่โคกนะคะก็คือ
เออ <laughs>
มโนแล้วหนึ่งนะคะมันเป็นไปไม่ได้นะคะ
เออเลี้ยงปูนาพอไหวแต่ล็อบสเตอร์มาเลี้ยงอยู่ทุ่งนาเนี่ยมันอันนั้นบ่เออ
กุ้งฝอยดีกว่าเนาะเอาแบบกุ้งน้อยดีกว่า
เอากุ้งฝอยดีกว่า
<laughs> กุ้งน้อยน่าจะเป็นไปได้กว่าเนาะ <laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะหลายคนนี่อาจจะอยากกินน้ำเฮาแล้วเดี๋ยวเราจะต้องขอตัวแล้วเดี๋ยวเพราะว่า เอฟ ซี จะหายเฮาเด้เขาเพิ่งกินโซโดนแท้นะดูเบียร์นี่อร่อย
เออ
ไม่สนใจ เอฟ ซี เลยนะคะนี่ลุงก็อุ้ยอร่อยเด็กอย่าปูบ่ค่อยได้กินเด้อเนาะ <laughs> ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะรอติดตามเนาะว่าคลิปหน้าเราจะมากินเมนูอะไรหรือว่าพาทำเมนูอะไรเนาะเดี๋ยวรอติดตามนะคะคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราขอตัวไปและเนาะ เป็นไงโอ๊ย
ขามือ
<laughs> นี่กำลังอัปเดตกำลังสกินอีกแล้วเนี่ยหลักฐานคามือเลยเนาะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็กินข้าวแซ่บๆเด้อวันนี้เนาะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ขอบคุณค่ะ